หน้างานนะครับในราคาสองร้อยบาทนะครับ อะไรพี่เล็ก อยากช่วยเหมือนกันพี่เล็กประชาสัมพันธ์หน่อยพี่ สำหรับเสื้อนะครับที่ต้องการนะครับก็ในราคาสองร้อยบาทก็เหมือนกับว่าช่วยงานแล้วก็มีสติ๊กเกอร์ไปด้วยในตัวนะครับในเรื่องของจำนวน ทั้ง Scooter และเวสป้าเวสป้าไฮเคนแล้วมียี่ห้ออื่นไหมผมก็ไม่แน่ใจว่ายี่ห้อ หรือยี่ห้อ ก็เวสป้าเป็นเซล่านะครับของไทยเจริญก็เป็นเขาเรียกว่ารุ่นอื่นด้วยผมก็ไม่รู้ว่าจะนับสายพันธุ์ยังไงเพราะว่า
ถ้าวงนี้ขึ้นแล้วนะงานติดตรงนี้ไม่เต้นนะครับ ต่อให้ผู้ชายเป็นหมันนะ เต้นไหม ได้ โอ้ ขอบคุณมากนะครับสำหรับหน้าเวทีนะครับ
อ่าเราบอก
ครับ
ไอเจเจตลินจะมาด้วยใช่ไหม
กรุงเทพบางกอกเจเจนะครับเราแค่ห้าแปดหกคน
นี่ออกไม่ได้ครับเห็นแล้ว
มาแล้วมาแล้วขอหน้าเวทีนะครับสนุกกับวงดนตรี
อ่าก็วงของเราต่อไปพี่เล็กก็เรียนเชิญสมาชิกนะครับที่บอกว่ารวมกลุ่มกันอยู่มากิจกรรมนะครับในชื่อวงว่า Bangkok Smoke Run อ่างานสกาล้วนๆ
โอ้
อ่าอุ้ย
บางกอกสโมกกันนะครับโอ้ขอบคุณมากนะครับสำหรับโปรโมเตอร์ไลน์นะครับ
เรียนเชิญเรียนเชิญนะครับการแนะนำมาจากวงสกาล้วนๆตอนนี้กำลังตั้งกลุ่มนิ่งหน่องนิ่งหน่องอยู่นะครับ
รับรองว่าวงนี้นะครับจะทำให้พวกท่านนะครับ ได้รับความ
สำหรับโปรดิวเซอร์ของเรานะครับ สามร้อยคนห้าร้อย
ต้องโดนแล้วนะครับ
ก็เรียนเชิญเหมือนกันครับสำหรับหน้า
หน้าเวทีมีที่ว่างที่ว่าง
รถชิวใหญ่ๆอ่ะตั้มเคยเป็น
ก็
ไม่ว่า
ลมแรงอ่ะ
ครับนิดนึงครับครับจับ ไม่ว่าอะไรเลย
น้องบอกว่าพี่ลากมันเริ่มงอก ก็เรียนเชิญนะครับก็มาสนุกกันได้นะครับในอีกสิบห้าสิบนาทีนี้กับบางกอกสโมกรันนะครับเป็นแนวสกาเรเก้
บางกอกสโมกันนะครับ
อันนี้คือพี่กอบทองล็อกกันโลนี่คือวงดนตรีใช่ไหมพี่อีกสักพักหนึ่งนะวงต่อไป
คิวบอกรถแม่งน้อยว่ะพี่
เชิญทุกคนนะครับเรามีอะไรจำหน่ายขายนะครับอยู่ข้างล่างหลายหลาย
ยัง
อ่าข้างขวามือของเราเป็นอะไรพี่เล็ก
หลายร้านเลยนะครับ
อ่าเราไล่ก่อนเลยขวามือของเราเป็น
ขวามือเราเป็น
ขาย
อินดี้
อ่าเป็นอะไรพี่พี่อ้วนอินดี้
ละครสัตว์
อ้วนอินดี้นะครับ
อ่าขายอะไรนะพี่อะไรแดงเวต้าอ๋อ
ขายอะไรโตโยต้าเวสป้านะครับทุกอย่างเลยนะครับ
โอเคแล้วก็เป็นเขาเรียกอะไร กาแล็กซี่
ขอดูบัตรด้วยครับดูบัตรด้วยครับ
กาแล็กซี่นะครับกาแล็กซี่ช็อป
ไม่ต้องดูแล้วออกไปซื้อของ
นะครับ
รู้จัก
ในราคาที่ย่อมเยานะครับ
ตอนในการ หน้าตาดีเหมือนกันรู้อยู่
เครื่อง
มีตั้มรถดีอ่ามีขายเวสป้าด้วย
ไม่เคยนะครับพันธเพชรนี่โอ้สหาย สหายของเรานะครับ
อ่าแล้วก็ร้านน้องน้ำหวานนี่คือเรื่องของ